กองเวลาอินนะเคนะเค
อ๋อนะเคนะเคเนี่ยนะ FC พอรู้ไหมครับเปาร้องเพลงอะไร
พี่เห็นแต่คันเนี้ยฉัน ไม่ใช่เบาๆอ่ะ วิ่ง คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาจะคิดยังไง
ไอ้พวกนี้ไม่มีงานทำเลย มาบ่อยมาก ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel มาแล้วครับน้องอ่างเปากลับมาแล้วครับหลังจากที่หายไปไหนอยู่หลายวันบอก FC หน่อยโดนอะไรมา
โดนแบนครับ
โดนใครแบน
พี่ตั้มครับ
พี่ตั้มใจร้ายมากทำไมถึงโดนแบนรู้ไหม
ผมนัดไปแล้วครับแล้วก็ไม่มาตามนัด
กี่วัน
1 อาทิตย์ครับ
หมายถึง ผิดนัดเนี่ยกี่ครั้งถึงโดนแบน
หลายรอบเหมือนกันครับ
หลายรอบเหมือนกันอย่างเคสล่าสุดเนี่ยคือนัดกัน9 โมงมาถ่ายคลิปแต่พอ9 โมงปั๊บพี่ครับผมไม่ไปแล้วนะครับอ้าวแล้วที่เราเตรียมอุปกรณ์ที่เราเตรียมหมายเตรียมอะไรเฟลหมดเลยวันนั้นก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยคือแบบเป็นแบบนี้บ่อยมากนะครับแล้วก็หลังจากที่โดนแบน1 อาทิตย์ไม่ให้มาถ่ายคลิป
ครับ
ได้ทบทวนตัวเองไหม
ทวนครับ
ทบทวนว่าไง
ควรปรับตัวใหม่ครับ
อ๋อเดี๋ยวขอดูมือหน่อย โอ้โหไปทำอะไรมาเนี่ย
ทำรถกับพี่ครับ
รถอะไร
รถกระบะ
อ๋อไปอยู่อู่ช่างยนต์แล้วเดี๋ยวมาปั้นเหยื่อปลาจะกินไหมเนี่ยกลิ่นน้ำมันเครื่องเต็มเลย
เอาปลากินดีนะ
เอาเหรอโอเคเดี๋ยวลองวันนี้ลองมาหาผลงานกันของพญาบรรลือนะฮะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาลืมหมดหรือยังนะครับ
ครับ
หลังจากนี้รับปากอะไรทำไม่ได้มีความรับผิดชอบเราโตแล้วโอเคไหมถ้าไม่งั้นก็โดนแบนอีกเงี้ยแหละ โอเคไป เมื่อกี้วางคันได้ประมาณ ครึ่งนาทีเองมั้ง เหยื่อตีได้ต่อครับ กำลัง ยังไม่หายไอทีเหรอ ใหญ่บอก พอทักหน่อยไอใหญ่เลย เรียกเรตติ้งความน่าสงสาร
มันชอบมาเป็นช่วงๆ
ตะเพียน ไม่หมดไม่สิ้นนาทีนะหมายนี้ตะเพียนเยอะมากเลย นี่ไงปลา
โอ้โหอะไรทำไม
มาอย่างเงี้ย
อุ้ย
ตะเพียนเยอะมาก
น่าเกี่ยว
เบ็ดคมมากเกี่ยวไส้มาเลย challenge ยักษ์แดงมันไงหมิว
ตอนนี้โหยเพียบเลย
คนตรงอ่ะ
<laughs> เงียบกิ๊บ เราต้องทำเป็นแนวทางก่อนพี่นะคะคนนึกภาพไม่ออกไงมันทำยังไงว่าให้ยิ้มอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอคลิปหนูเลยคลิปแรกประเดิมเลย
จัดไป อะไรนะยิ้มปั๊บรับยักษ์แดง
รับตก ใช่ค่ะ
เราทำคลิปเองเรายิ้มเองยังไงก็ได้อยู่แล้ว
ใช่เราคนไอ้นี่ตัดสินเองไงเขายิ้มไม่เนี่ยอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามี FC คนไหนทำคลิปมาถ้าแบบว่ามันยากๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะฝืนๆยิ้มไปเนาะเราอยากแจกใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
รับรองแจกดุแน่นอน challenge เนี้ย
เพราะไม่ใช่ค่ะเราแจกเถอะ
อ่ะแล้วที่ไปอู่ซ่อมรถที่ไปช่วยเขาทำเนี่ยได้เงินไหม
ได้
ได้เยอะป่ะ
ถ้ารถเข้าเยอะก็ได้เยอะครับ
แล้วปกติเยอะไหมตอนที่เราไปทำเนี่ย
ไม่ค่อยครับ2-3 ครั้ง
วันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
วันละ
เป็นล้านเลยเหรอพี่
วัน100-200
อ๋อ <laughs> ก็ยังดีที่ไม่ต้องไปขอเงินพ่อแม่ทุกวันนี้ได้ขอไหม
เมื่อวานขอ100
ขอ <laughs> ตายเลย เฮ้ยเห็นล่าสุดแม่เราเลี้ยงไส้เดือนขายแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ขายได้ปะ
ยังครับ
ยังเลยเลี้ยงมานานยัง
นานครับ
เลี้ยงมาเท่าไหร่กี่วันกี่เดือน
ประมาณ 2-3 เดือนได้ครับ
อ้าว 2-3 เดือนอย่างนี้ก็เป็นไส้ 2-3 เดือนดิจะไม่ให้ไส้เดือน ถ้าไส้เดือนต้อง30 วัน <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ ซื้อไส้เดือนมาให้พี่1 โลเดี๋ยวพี่อุดหนุนประเดิม
ได้ครับ
เพราะว่าตั้งแต่แม่เลี้ยงมายังขายไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
โลละกี่บาท
ไม่รู้ต้องถามอะไร
เห็นแม่บอกว่าโลละ300นะ
ตะเพียน ทายกันปลาอะไร ปลากาวะ
ตอนนี้ปลาเล็กมาประมาณ10 ตัวแล้วครับ
อุ้ย
อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย กินทุกไม้แหละ
พี่เห็นเหรอคะเนี้ยท่าน ไม่ใช่เบาๆอ่ะ อุ้ย คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาจะคิดยังไง
ไอ้พวกนี้ไม่มีงานทำเลย มาบ่อยมาก
ไม่
เฮ้ยปลาใหญ่เริ่มเข้าแล้ว
ที่นี่ไม่มีแก้มช้ำเลย
เออไม่ค่อยเห็นเลยนะ
แต่บ้านเราแก้มช้ำรับแขกเลยอะ
หางแดงก็ไม่ค่อยได้นะ
ใช่
ส่วนใหญ่ตะเพียนกระมังกระมังตะเพียน
แถวบ้านเราไม่ค่อยมีตะเพียน อุ้ย ปลา อะไรนะ
สร้อย
สร้อย สร้อย โอ้โหเต็มข้าเลย
อะไร
มด
ไปเกาข้างหลัง
เกาข้างหน้าเกาข้างหลัง
ไม่ใช่ ข้างหลังกล้อง
ดูดิแดงหมดเลย
เอ้าโชว์อีก ไปนู่นข้างหลังกล้อง
มันกัดอะ
อุ้ยหลายตัวแล้ว มันเด้งพักใหญ่เลยเมื่อกี้ ตกไปคันไปครับ เกาทั้งวันหมายนี้ ซ้ายมือก็กิน มีไซส์หน่อยไหมตัวนี้2ตัว
ในก็เวลาอีมาให้ให้ให้
มันร้องเพลงอะไรวะ เปา
ว่า
ที่เปาร้องนี่เพลงอะไร
ไม่รู้
มันร้องไงนะ
ผมฟังมันจากในติ๊ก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 ต็อกมา
ฟังใน TikTok มันร้องไงนะ
ก็เวลาอินนะเคนะเค
อ๋อนะเคนะเคเนี่ยนะ FC พอรู้ครับเปาร้องเพลงอะไร มันเป็นภาษาอะไร
อินนะเคนะเค
อินนะเกนนะเกน ความหมายมันดีนะเพลงเนี้ย อุ้ยเฮ้ยดึงแรงเลย โอ้โหเฮ้ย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 ปลาหรืออะไร มาแล้ว
ปลากระแดง
มีแต่ปลากระดำ ตอนแรกมันตึงอะไรวะมิว
นี่ค่ะผลงานรวมวันนี้นะคะก็มีตะเพียนกับกระมัง2ชนิด
ตะเพียนส่วนใหญ่เลยเนาะ เยอะมาก
ค่ะ
ก็วันนี้ใช้เวลาประมาณ
ไม่นาน
2 ชั่วโมงได้นะเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายคลิปที่2ต่อตุนไว้เยอะๆนานๆเปามันจะมาที่
ใช่
นะก็เดี๋ยวกลับไปเอาไส้เดือนที่แม่ก่อน นี่ลองดูดิว่าไส้เดือนบ้านเปา ปลาจะกินหรือเปล่านะถ้ากินดีก็ใครสนใจก็ติดต่อน้องเปาได้นะครับสนับสนุนธุรกิจ ขนาดย่อม ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยังอยู่ใช่ไหมคลิปหน้าเนี่ย ยังอยู่ป่ะ
อยู่ครับ